สวัสดีครับพบกับอ้ายเอิ้ล Channel นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ มีภารกิจครับผม นี่ครับจากกีซัน เราจะไปยับเอาตู้ลงล็อกไปกัน ตอนนี้ก็ใส่ดอกแล้วเรียบร้อย ถ้าต้องไปหาอาศัยต้นคำสา เฮ้ย ไอ้จักกีซัน
ครับใส่ดอกครับใส่ดอก
นี่ครับ ใส่ตู้นี้ลงล็อกแล้วก็พร้อมแฮนบ่นี่
ความเมียเลยดอกเรียบร้อยแล้วเดิน
ดอกเรียบร้อยดอกกิบอย่างดี
ระบบ เรียกกันสิจูน
เดี๋ยวได้จูน
อาทิตย์นี้
เสียงกลางมัน
เนี่ยถึงกลางเรียกฝึก
เสียงกลางเอาขึ้นพร้อมเลย นะครับเสียงกลางชุดหลัง
เก้าดอก
9 ดอก ปาก12บ่ พอดีมาถ้าไปซิดเบ็ดบ่ได้จักตัว <laughs> บ่อนตามบ่กินเบ็ดเงืดไหล ครับ แล้วก็สิใส่หลังคาด้วยบัด
เนี่ย
ตอนนี้กำลังใส่ดอก
อยู่ ใส่แล้วไป หุ่นละ ตัวน้องสาตัวโก้หุ่นละ
มันบ่เลื่อนเบิดแล้วบ่
เรียนเดียว
<laughs> มันตั้งบ่แก็บกัน
ฮะ
ตั้งบ่แก็บ
อันนี้บ่มันโมเมนต์นี่เด้ยาเก่าเลยยิงไว้ดิ
เดี๋ยวพาไปลงไปเบิ่งข้างใต้ครับหน่วยสองก็ เดี๋ยวตู้ชุดหลังนี่บ่ฟ้าวใส่กันบ่
เปล่าตรงแต่ว่าตรงแล้ววันปีใหม่
เดี๋ยวก่อนปีใหม่อยู่ครับหน่วยสอง ตู้ก็ ลำโพงเบสก็ขึ้นแล้วเรียบร้อย ยังเสียงกลางสุดหลังถ้าเราขึ้นต้องขึ้นตู้เบสแล้วก่อนครับยังสิขึ้นเสียงกลางได้ พาลงไปเบิ่งข้างใต้ เอ้ยวันนี้เราจะเอารถไปสองคันเลยครับรถไปสองคันเลย นี่เอาเบิ่งข้างหลัง โอ้เขาเต็มละงามอยู่เลยนี่ เป็นไงข้างบน
ในการแล้ว
ตู้เอกเศร้าครับ เอามาเบิดแล้วบ่ เอามาเบิดแล้วเนาะ นี่มันนี้เขาจะรถไปสองคันเดี๋ยวอีแตนไปคันหนึ่ง เอาไปเป็นลากกันครับรถอีแตน นี่ ข้างหน้าก็เรียบร้อยไปแล้ว ขยายกันแล้วครับ คือพันแล้ว เปิดว่าได้ปะ <laughs> ไม่คือเขา เดี๋ยวเราจะขีซ่านคันดอกแล้ว มา ตอนนี้เอารถออกมาแล้วครับเดี๋ยว เราจะไปต้นคำสาน้องกรุง เดี๋ยวเบิ่งแจ็คกี้ซานว่าแจ็คกี้ซานสตาร์ทรถได้บ่ ตอนนั้นขับบักยากครับนะ ติดบ่ <laughs> หมุนหน่อยนะมึง ว้าติดอยู่เว้ย ครับเดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันครับ ว่ามุมกล้องเป็นยังไงเห็นบ่ คันนี้ครับง่ายอยู่ครับ มือเดียวก็ได้อันเนี้ย <laughs> เอาไปลาก ลอกนี่แล้ว ระวังต้นไม้ครับต้นไม้เยอะครับแถวนี้ต้องค่อยๆไปครับ เราจะไปเร็วไม่ได้ เดี๋ยวลืมกระจก บ่ยากกระจกอ่อนกูมาเสียทาง เดี๋ยวเบิ่ง โอเคครับมุมนี้พอได้ โอ้มีแอร์อยู่แล้วครับวันนี้เดี๋ยวซ่อมแอร์ไว้จะใส่ครับ มีพัดลมอยู่น่าสิใส่ได้อยู่ นะครับเติมน้ำยาเขาไม่ก็น่าสิโอเคครับล้างไหม ต้องรอชมรอชม เนี่ยกระจกกูจังหน่อยนะ กระจกกระจก กระจกฟังกันว่าแยกออกให้จังหน่อยนะ
กำลัง
เอาดึงออกขั้นออกไปเลย เออโอเค ว่าไงก่อน
ฮะ
ไปเส้นไหนนี่
เป็นไหนมันจะเรียนไง
มีสายไฟอยู่บ่เส้น
แต่กูขี้ออกเบิ้งนี่ก้อนบ่
เออตัวทั้งสี
นี่มึงเรียนเทียบ
รถมันยาวครับ มันจะขับยากจักหน่อย สายไฟน่าจะผ่านอยู่นะ
คิดว่าครับ
โอเค ผ่านครับผ่าน เห็นปะ ฮะฮอดแล้วครับอันนี้ เอ้ยเสือสิมาหัวผ้าหมุนปลาหมุนดง งาไม่ฮักเป็นแถบ <laughs> ครับวิธีการ เสียกมัดจองที่ต้นไม้แล้วรถลากดึงขึ้นเลยครับ ครับตอกริมแล้วสอดซ้าย สองคนครับมัน
เด็กเลย
แล้วก็เข้าไปอีกนี่
ก็
พอแล้ว
กูได้อยู่ป่านนี้นะ ว่าสิเลี้ยวว่าสิตัว
โอ้นี่ก็หนักเกินแล้วนี่แล้วตูดโอ้ตูดบ่ได้มียกคือเก่า เอาเฮ็ดจั่งใดนี่
ยกขึ้นเอา 3-4 คน
ยกได้บ่ มันคือแคบแทงถึง
เอานี่ออกเอานี่ออกไป เอาเขี้ยวกล่อง
มาตัวนี้ก่อน
ถูกแล้วก็ตัด
ก็ล็อกใส่กันรวดเร็วขัดออกมา นี่ขัดนี่
หายไปนี่ กินได้บ่มึง
มีแก่บ่ได้แล้ว
จังหวะ
นี่คัดไว้ซึ่งก็อยู่แล้ว
กินลงบ่เที่ยงนะ
เอาใส่แนวผูก มันอันนี้เด้มันตูด เนี่ยมันตูดอันนี้ขาดนะ มันมีน้ำมาห้องมาซะ
ไม่มีแล้ว แล้วไป ค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆมันรถ ไม่เอิ้น <laughs> มึงเอาทางอันนี้ตัว มึงเอาทางมึงสิถึงยังสิบอกข้ามึง
กูว่ากูสวดคือได้ละ แล้วมันจะดึงใจกูเนี่ย ไม่ได้ เดี๋ยวนะค่าอย่างวะค่าเหล็กจาก
ต้องเอาฝาฟังอยู่ลงก่อน อย่ามาสุดๆพี่
บอมันต้องถอยมาอีก แต่มันก็ดึงซอย
มา
เอาข้างลง
เดี๋ยวดึงหลอกมึงจักหน่อยก่อน
พอ
มึงลงเป็นยังนะวันนี้
เดี๋ยวพอ
เอา
เอา
ได้ปะ
ติดยังวะ
เอาคืนนี้ก็ได้เดี๋ยวกูดึงขึ้นมา
เดี๋ยวติดเหลี่ยมนี่
มันต้องลงพร้อมกัน
เอาขึ้นได้ไหม
ขึ้นลงนี่ ขึ้น ได้ปะ
บ่ได้ มันต้องมีผู้ดึงซอย
เดี๋ยว
มันห่างโพดถอยมาอีก
ไก่มาชื่อ ยับตู้นี่เขา
โอ้
เดี๋ยวมึงใต้นี่เออดึงขึ้นนี่ก่อน
ข้างบน
มึงกูตาเชียงลูกไปนั่งปานไหนดิ
อ่ะลองก่อน ดึงเดี๋ยวมึงดึงตู้เข้ามาซอยกูกัน
เดี๋ยวให้
ทางนี้บ่ได้บัด
เดี๋ยวเอาเขาจะในกันเถอะ เออไว้ขอลองกันได้ปะ
เออได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะ เอา
เออ เดี๋ยวจะเดี๋ยวโอ้ย หลุดลองให้บัดนี้ฮะ
โอ้ลงเลย
หลุดปะ
ขอลองแล้ว
เขาปะคือแน่นแท้
เขา เลย
โอ้ยลงไปเรียนยัง
เอาการแล้วมัน
เดี๋ยวดู
เนื้อข้างไว้หลังตู้นี่ ไปเลยเดี๋ยวมันไหลลงเอง เอา ไปเลย พุ่นไกลตู้
ริมอยู่เขาใส่วะ
บ่มีวะ เฮ้ย
มันก็ต่างกล่อง ไปค่าริม มันอยู่ข้างในบ่
ในโพส
บอกว่าแม่สนเดี๋ยว ต้องข้างริมทั้งสองฝั่ง สันเอาผาออกบ่ได้หน้าห้องไหม มันบ่ข้างริมก็ได้
ตัดทิ้งไปแล้ว
ไม่ว่าดู
ครับลงหลอกแล้วเรียบร้อยยังเอาพาออกครับวันนี้เฮ็ดจังได๋สิออกเลย
ริมต้องสองตัวนี่
ตัวเดียวแล้วมินๆไว้
เดี๋ยวก็ขึ้นยักหน่อย
โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนแล้วครับ นี่ครับมันทำงานอย่างลำบากซะเหลือเกินครับสองคน จะกิซ่านใส่วิซ่าปีนหน้าผา
ไอ้ชาวบ้านเนี่ย เราเนี่ย เดี๋ยวหาริมอีกตัวนึงนะ โอ้
ห่อนเอา เต้าดาก ตามเสือกันกลับมาเขาอยู่เขาอยู่ ยับขึ้นมาอีกมัน
ได้เสียว่ะ
ตำปวด
เดี๋ยว
ยับขึ้นมาอีก
โอ้เมื่อย
ทหารห่างมันแข็งแรงเดี๋ยวโอ้ย
ตัวมึง
ออกไปให้ไกล
โอ้กูเมื่อย
พี่สาวโหนเสียง
เออโอ้ เมื่อยดีว่ะ เดี๋ยวตัวนี้ โอ้เลี้ยงตู้ไม่ไปได้
โหนเถียบเถียบเข้ามาล้วนนะ
โอ้เดี๋ยวเมื่อย
นี่เห็นไหมเบิ่ง
โอ้เมื่อยเด้อมึง
ตาที่
พอแล้วนั่น ตัวนี้ตัวนี้วะ
มันบ่ซื้อกันเด้ บ่ยับหลอกกู เพิ่งเก็บ เกือบบาง เอ้ย บ่เข้า เราทำนี่นะทุกคน
กลางกัน
ตัวขันกลางขึ้นจัดบ่ได้เด้
จัดก้อนหัน
เกือบบางไปเก็บกิน โอเคครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมเสียงกลางขึ้นพร้อม
ลงไปเบิ่งตารางเขาไว้อยู่บ่
ตอนนี้เสร็จสิ้นภารกิจ
โอ้ประตูเปิดได้ละบัดนี้
ไป เมื่อเอเรียครับ ทางลี้ภัย ห้องนอนมาอยู่นี่ เอ้ยนอนบ่ได้
เดี๋ยวเขาไม่ให้ยังล่ะไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวเลย ขาดแล้ว
เอาเบิ่งทางใต้ครับ สวยงาม เป็นไงตะกี้ซัน
โอ้สูงนี่ดีว่ะเบียดสูงเกิน
เต็มอันยัด เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพอสำนีก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยว ตายรูปกัน